สวัสดีค่ะ สมาชิก Asian Life ทุกท่าน วันนี้เรามีสิ่งดีๆ ที่จะมาบอกให้กับทุกท่าน เกี่ยวกับการนวดไขมันส่วนเกิน จริงๆ แล้วการนวดไขมันส่วนเกิน พอจะแบ่งออกได้เป็น2แบบด้วยกัน แบบที่1ก็คือการนวดไขมันส่วนเกินให้กับตัวเอง แบบที่2ก็คือการนวดไขมันให้กับผู้อื่น รวมถึงญาติ พี่น้อง ลูกค้า เพื่อน หรือคนที่รู้จักก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูการนวดไขมันให้กับตัวเองก่อนนะคะ การนวดไขมันส่วนเกินด้วย Go Shape Slimming Cream ให้กับตัวเอง ก็เริ่มต้นแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ อาจจะใช้สถานที่ในบ้าน เช่นห้องน้ำ ห้องนอน ห้องแต่งตัวที่มิดชิด และก็ส่วนตัวส่วนตัวหน่อยก็จะดีนะคะ เรามาเริ่มต้นที่บริเวณหน้าท้องและก็เอวกันก่อนนะคะ เริ่มต้นก็ง่ายๆนะคะ ก็ยืนตัวตรงแยกขาพอประมาณนะคะ เพื่อให้การทรงตัวของเราดีขึ้น จากนั้นนะคะ เราจะบีบ Go Shape Slimming Cream ลงไป ที่ท้องหรือว่าลงไปที่มือก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นก็ทา Go Shape Slimming Cream นะคะ ให้ทั่วท้องกับเอวนะคะ แบบนี้นะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใช้มือนะคะ บริเวณโคนนิ้วนะคะ ถูเอวนะคะ ค่ะ จากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ น้ำหนักเนี่ยให้กดลงไปบริเวณโคนนิ้วมือนะคะ ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะหมุนวนมือนะคะ เป็นวงกลมหรือว่าเป็นรูปก้นหอยนะคะ ถ้าเกิดว่าครีมซึมเข้าไปแล้วเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าครีมของเราจะซึมดีมากๆเลยนะคะ ทาแป๊บเดียวนะคะ ครีมก็จะซึมเข้าไปเลย แล้วก็อาจจะใช้ ครีมเพิ่มขึ้น บีบเพิ่มก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็อาจจะมีอีกท่าหนึ่งนะคะ ก็คือลูบขึ้นนะคะ ลูบท้องขึ้น ให้สวนทางกับแรงโน้มถ่วงโลกนะคะ อย่าไปลูบลงนะคะ เดี๋ยวหน้าท้องจะหย่อนยานนะคะ แบบนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเรากระชับขึ้นนะคะ เริ่มฝืดมือแล้วนะคะ ก็บีบครีมเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ก็ทาให้ไปทั่วท้องก่อนนะคะ ทาไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็อาจจะเริ่มต้นด้วยท่าแรกนะคะ ก็คือ ใช้ฝ่ามือนะคะ บริเวณโคนนิ้วมือนะคะ ถูจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ ทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หมุนวนเป็นวงกลมนะคะ หรือว่าเป็นรูปก้นหอยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ลูบขึ้นนะคะ ช้อนกล้ามเนื้อท้องนะคะ ช้อนขึ้นนะคะ ให้สวนทางกับแรงโน้มถ่วงโลกนะคะ อย่าไปลูบลงนะคะ เหมือนที่ดิฉันบอกเมื่อตะกี้นี้นะคะ ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในกรณีที่คนที่มีกล้ามเนื้อ หรือว่ามีไขมันส่วนเกินนะคะบริเวณท้องนะคะหนาๆนะคะก็อาจจะใช้ครีมนะคะเพิ่มมากกว่านี้นะคะเพื่อเร่งให้เกิดการเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะใช้เวลาเพิ่มนานขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะในกรณีที่คนมีไขมันส่วนเกินหนาหรือว่าคนอ้วนๆนะคะมีไขมันส่วนเกินเยอะๆนะคะก็ทำหลายๆรอบหน่อยนะคะแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ต้อง5นาทีขึ้นไปนะคะบางคนทาแป๊บเดียวนะคะเอ๊ะทำไมไม่เห็นกระชับเลยอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะอยู่ที่ปริมาณครีมนะคะหรือว่าจำนวนครั้งที่เราทำอีกนะคะอย่างน้อยต้องให้5นาทีขึ้นไปนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะดีมากค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการนวดไขมันส่วนเกินที่ต้นแขนเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยที่ต้นแขนเนี่ยมักจะมีไขมันส่วนเกิน อยู่นะคะที่ต้นแขนก็คือด้านนอกนะคะต้นแขนด้านนอกเราจะเรียกว่าไตรเซปนะคะแล้วก็จะมีไขมันส่วนเกินอยู่อีกที่หนึ่งก็คือต้นแขนด้านในเราจะเรียกว่าไบเซปหรือเรียกโดยทั่วไปว่ากล้ามเนื้อลูกหนูนะคะ การเริ่มต้นนะคะนวดไขมันส่วนเกินบริเวณต้นแขนก็คล้ายๆกับเมื่อตะกี้นี้นะคะก็คือให้ยืนตัวตรงนะคะแยกขาพอประมาณเพื่อให้เกิดการทรงตัวในขณะที่เรานวดนะดีขึ้นนะคะแล้วก็บีบ Go Shape Slimming Cream นะคะลงไปที่ต้นแขนด้านนอกหรือว่าไตรเซปนะคะบีบครีมยาวประมาณ1นิ้วนะคะเสร็จแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งนวดนะคะเป็นวงกลมนะคะทำแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่านวดไม่ถนัดมือก็อาจจะใช้มือของเรานะคะ ผ่านลำตัวนะคะไป เกาะเอวอีกข้างหนึ่งไว้นะคะทำแบบนี้นะคะนวดไปเรื่อยๆเห็นไหมคะว่าครีมของเราจะซึมดีมากเลยนะคะทาแป๊บเดียวนะคะครีมจะซึมเข้าไปในใต้ผิวหนังเลยก็อาจจะบีบครีมนะคะเพิ่มทาเพิ่มเข้าไปอีกนะคะเพราะว่าครีมของเราเริ่มฝืดมือแล้วนะคะค่ะบีบเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ค่ะแล้วก็ถูวนนะคะเป็นวงกลมนะคะทำแบบนี้นะคะ อันนี้คือต้นแขนด้านนอกนะคะ ค่ะ โอเคค่ะแล้วก็ยื่นมือไปข้างหน้านะคะต่อไปเรายื่นมือไปข้างหน้าแล้วก็พับตรงบริเวณศอกให้ตั้งฉากกับพื้นนะคะก็ทา Go Shape Slimming Cream นะคะลงไปที่ต้นแขนด้านในหรือเราเรียกว่าไบเซปหรือว่ากล้ามเนื้อลูกหนูนะคะค่ะก็หมุนวนเป็นวงกลมเช่นกันนะคะเหมือนเมื่อตะกี้นี้นะคะค่ะหมุนวนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกฝืดมือนะคะมันซึมเข้าไปแล้วครีมซึมเข้าไปแล้วเนี่ยก็บีบครีมเพิ่มอีกนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค่ะ วนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะจากนั้นก็สลับข้างนะคะเปลี่ยนข้างนะคะก็เปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งนะคะก็ทำเหมือนเมื่อตะกี้นี้นะคะในกรณีที่คนที่มีต้นแขนนะคะกล้าม ไขมันส่วนเกินบริเวณต้นแขนนะคะ มากๆหรือว่าหนาๆหน่อยคนที่อ้วนๆนะคะต้นแขนใหญ่ๆหน่อยอาจจะใช้ครีมนะคะปริมาณมากกว่าปกตินิดนึงนะคะแล้วก็ใช้เวลานวดนานนิดนึงนะคะเพราะว่าการนวดจริงๆแล้วเนี่ย นวดเท่าที่เรามีเวลานะคะก็คือมีเวลามากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเลยนะคะแต่ ขั้นตอนที่เราทำตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะคะแต่ละขั้นตอนแต่ละท่าเนี่ยก็อย่าให้น้อยกว่า5นาทีนะคะต้อง5นาทีขึ้นไปนะคะเห็นไหมคะทำเช่นนี้นะคะ ต้นแขนด้านในนะคะเช่นกันทำเป็นวงกลม หมุนเป็นวงกลมนะคะหรือว่ารูปก้นหอยนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะค่ะครีมเราจะซึมดีมากเลยนะคะค่ะถ้าฝืดมือแล้วก็บีบครีมเพิ่มเข้าไปอีกนะคะทำหลายๆรอบนะคะ ทำซ้ำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีเรียวแขนที่กระชับนะคะเรียวแขนที่สวยงามนะคะจากที่เคยหย่อนยานนะคะบางคนก็ไม่มีความมั่นใจนะคะ จาก นับแต่นี้ต่อไปนะคะเราก็จะมีเรียวแขนที่สวยงามขึ้นนะคะก็จะเป็นความมั่นใจนะคะก็ได้เรียกความมั่นใจกลับคืนมาอีกนะคะ ค่ะ ค่ะเรามาต่อกันที่การนวดไขมันส่วนเกินนะคะบริเวณต้นขาเลยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะนวดนะคะก็คือนั่งลงกับพื้นนะคะแล้วก็ ชันเข่านะคะชันเข่าขึ้นนะคะด้านที่เราต้องการที่จะนวดนะคะจากนั้นใช้กำปั้นนะคะทุบนะคะทุบตรงขาเบาๆนะคะเพื่อที่กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตแล้วก็เพื่อที่เป็นการที่เราจะช่วยกระตุ้นไขมันนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ทาโกเชฟ Slimming Cream นะคะ จะลงที่ฝ่ามือหรือว่าลงที่ขาก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็ลูบให้ทั่วขา นะคะ ทาให้ทั่วนะคะถ้าครีมรู้สึกว่ามันน้อยไปนะคะเราก็อาจจะบีบครีมเพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะ ค่ะถ้าน้อยไปค่ะบีบครีมเพิ่มเข้าไป ก็ทาให้ทั่วขาก่อนนะคะ ค่ะจากนั้นก็ใช้มือทั้งสองข้างนะคะดึงกล้ามเนื้อขาด้านในนะคะเข้าหาลำตัวนะคะดึงดึงดึงค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะถ้าฝืดมือก็บีบครีมเพิ่มอีกนะคะ ค่ะบีบครีมเพิ่มเข้าไปอีกนะคะทาให้ทั่วขา ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะใช้มือทั้งสองข้างดึงกล้ามเนื้อขาด้านในเข้าหาลำตัวแบบนี้นะคะ สลับกับการหมุนวนเป็นวงกลมก็ได้นะคะใช้มือนะคะหมุนวนเป็นวงกลมนะคะ บีบครีมเพิ่มอีกนะคะค่ะจะสังเกตเห็นว่าครีมของเรานี่จะซึมดีมากเลยนะคะเห็นไหมคะทาแป๊บเดียวยังไม่ถึงนาทีเลยนะคะครีมก็จะซึมเข้าไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะก็ใช้ครีมเพิ่มนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เริ่มต้นด้วยท่าเมื่อกี้นี้ใหม่นะคะก็คือดึงนะคะดึงกล้ามเนื้อขาด้านในนะคะเข้าหาลำตัวนะคะเพื่อที่จะช่วยทำให้ขาเรากระชับขึ้นนะคะจะไม่ทำให้ขาเราหย่อนยานนะคะเป็นเซลลูไลท์นะคะดูแล้วไม่เรียวไม่สวยนะคะก็ใช้การดึงกล้ามเนื้อขาด้านในขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะหมุนวนเป็นวงกลมสลับกันไปนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะกระตุ้นนะคะกระตุ้น การไหลเวียนโลหิตนะคะด้วยการตบนะคะใช้อุ้งมือนะคะตบไปที่ขาใช้อุ้งมือนะคะ ให้อุ้งมือพยายามแนบกับขาหน่อยนะคะเวลาตบลงไปเนี่ยไม่ให้อากาศมันออกมานะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตการไหลเวียนของน้ำเหลืองนะคะได้ดีขึ้นนะคะจะทำให้ ต้นขาเราจะไม่ใหญ่นะคะทำให้ขาเรียวเล็กขึ้นนะคะเสร็จแล้วก็สลับข้างนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะเราก็จะ ต่อไปเลยนะคะด้วยการนวดไขมันส่วนเกินนะคะบริเวณน่องนะคะก็ทำเช่นเดียวกับที่ขานะคะก็ทุบก่อนนะคะทุบเบาๆนะคะเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะแล้วก็กระตุ้นไขมันตรงนั้นนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็บีบ Go Shape Slimming Cream นะคะทาลงไปนะคะให้ทั่วน่องเลยนะคะ ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ค่ะทั่วน่องเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้อุ้งมือทั้งสองข้างนะคะ ดึงนะคะ น่องนะคะเข้าหาลำตัวเช่นกันนะคะทำแบบนี้นะคะทำหลายๆครั้งนะคะ ค่ะเริ่มฝืดมือแล้วนะคะเห็นไหมคะครีมของเราจะซึมดีมากเลยนะคะแป๊บหนึ่งฝืดมือแล้วนะคะค่ะก็ทาลงไปใหม่ นะคะแล้วก็ดึง ดึงดึงดึงเข้าหาลำตัวนะคะ ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะก็อาจจะหมุนวนเป็นวงกลมนะคะสลับกับ ดึง กล้ามเนื้อน่องเหมือนเมื่อตะกี้นี้นะคะค่ะสลับกันนะคะสองท่านะคะค่ะฝืดมือแล้วนะคะบีบครีมเพิ่มอีกนะคะ บีบครีมเพิ่มอีกนะคะก็เช่นกันนะคะคนที่มีต้นขาหรือว่ามีน่องนะคะใหญ่ๆนะคะหรือว่ามีไขมันส่วนเกินเยอะๆเนี่ยนะคะดิฉันจะแนะนำให้ใช้ครีมปริมาณที่มากหน่อยนะคะไม่ใช่บีบนิดเดียวนะคะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่กระชับสักทีนะคะฉะนั้นก็ต้องใช้ครีมปริมาณที่ให้มันพอเหมาะนะคะกับขนาดของ เรียวน่องหรือว่าต้นขาของเรานะคะแล้วก็เวลาในการนวดนะคะก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นหน่อยนะคะขั้นตอนนะคะแต่ละท่าแต่ละส่วนที่เราจะนวดอย่างน้อยต้องไม่ให้เกิน5นาทีนะคะ ค่ะไม่ต่ำกว่า5นาทีก็คือ5นาทีขึ้นไปนะคะ ค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะโอเค